ลาบาดเดียวอันนี้นะกะห่างแหก่อหิงมองบ่ปินหาย ไผอย่าไปนับในหน้าเป็ดลือ เฮาคนได้ยุ่งยำก็ดีกาวัน เตอนี่นางอย่าดีแปงอบเงินใจคำ ขับยกยอบ้านเมืองคำและเป็นไม้ เลิกเมื่อสรรพสังหากได้มีไว้ตึงรถกับกา นะกะเมืองสิบสองปันนาและตานเดินตานดาวโคงฟ้า ลาบาดเดียวอันนี้นางกะเสียงลาป่ามีพร้อมและเบายาเสียงยุน เสียงกุนขับและเซินนี่มีตึงปีเนกูกอง เสียงโหนกองเมืองเต้าเหมือนจักฟื้นแผ่นดินนอน นางกาเฮาปินกุนเตียวเนอดินนี่ ไผและอย่าร้อนนับขัน เฮาก้อยโจกันเฮ็ดและสร้างจูมือ อย่าไปอ้างอยู่ได้ ลางพองกากับใครก็ยังได้เงินมา ก็และปินหัง ลาบาดเดียวอันนี้มุนมังเสียงกูเจอทายาทนุ่ง ขึ้นทายาทได้นุ่งหยอง อันอยู่กิน นางกา นางเฮาแลดีบินและซานขึ้นกลางเฮาอากาศ ตามใจหื้อปี้น้องเล็ดขึ้นแอ่วลอเตียวไป นางกา เฮาแลมีเงินใบเนดีเฮ็ดอย่างใดก็ได้ ไต่ลุ่มฟ้าสวยตีบเหมือนกัน ลาบาดเดียวอันนี้ เดียวบ่าว่าหอไผปินเฮินมันมีหมู่กาลดล้อ ยังว่าทายาทโตโคหยอง ขึ้นก็ยังนุ่งแอ่วปอย วันนี้เสียงก็มาขับน้อยลอยแหลมใจหามไผและสักก็ เบาว่าหอและลือเต็มเตดเหมือนกัน ลาบาดเดียวอันนี้บ่ใจ้แสงหลับฝันและเหมือนเกิดมาจาติหน้า นางกาฝูงหมู่จุมผืนผ้า ขึ้นก็ยังทายาทอันนุ่งหยองอยู่ใบ มีตามใจและเปิ้นหาแปงจูมือ ตามใจซื้อแลกดอยตึงพริกกับเกลือ อาหารมีเลิศ หูและตานี่ขายกาดลีจูมือ สรรพสังก็ยังว่าตามทางหันว่าหื้อเฮาซื้อเข้ากาดหานของ ลาบัดเดียววันนี้ บ่ว่าจองได้ก็หมดและใช้ลองลองและปลูกจำก็ไม่ สัพพะสังหากได้มีไว้เฮิงเฮอตานแสง วันนี้เสียงก็ยังมาแปงก่อนจะแลเอาอุปปันปี้น้อง นะกะออกจากต้องเตียนนี้ ไล่นอแก้ว อันปี้น้องเฮาก้อยออกแฮงอาเฮนนะก็ยังเนียแล้ว